Think you said get any big chips just in case James film or something?
Mm-hmm.
Yeah.
I don't know. If they not eat, why you want to put in? Because kid not really.
Well, I thought you might want some as well.
I have only little bit. Because the cheap smell nice, isn't it?
Mm.
If you even you're not hungry, you still want them. เป็นอย่างนี้ตลอดเวลาเลยค่ะ ประเทศอังกฤษนะคะ Weather and look miserable all the time, look angry all the time นี่แล้ว
Mm-hmm.
We not really see sun at much at we how many percent sun in England? Must to have some percent work out.
Not like that. I suppose it is, but I don't know what it is.
I think you little bit upset me with because I ask about England got no sun. มืดไหมคะทุกคน What time is it? แบบ about 5 o'clock เนี่ย
5 o'clock exactly, yeah.
เพิ่งจะ5 โมงนะคะ เพิ่งจะ5 โมงแต่พอดี ฝนนะคะ ฝนมานะคะ ฝนมาฝน พี่พาพวกพี่พาจะมาซื้อ fish and chip นะคะ วันนี้ ลุงบอกว่า ลุงบอก พี่พาไม่ต้องทำกับข้าว ลุงบอกพี่พาไม่ต้องทำกับข้าวนะคะ ให้พี่พาหยุด แล้วก็ โอ้ empty car park. That to do, darling, you can't turn easy. แล้วลุงจะออกไปซื้อนะคะ เพราะมันยัง หัวค่ำอยู่ค่ะ Fish and chip ก็คือมันฝรั่งทอดนะคะ เฟรนช์ฟรายนั่นแหละค่ะ แล้วกับปลานะคะ ปลาที่เขาเอากร ดูกออกหมดนะคะ ชุบแป้งทอดนะคะ นั่นแหละค่ะ fish and chips ของคุณลุงเขานะคะ เด็กๆก็ชอบค่ะ อ๋อนิกกี้ไม่ทานปลานะคะน้องเจมส์ชอบอยู่ พี่พาชอบกินมันฝรั่งทอดนิดๆนะคะ ก็ไม่ชอบเยอะนะคะ เพราะว่าพี่พาไม่ทานอาหารตอนเย็นนะคะ แต่ทานช่วงเที่ยงๆนะคะ จริงๆแล้วพอไม่ทานมันก็ไม่ได้หิวหรอกค่ะมันเฉยๆแล้วถ้าเกิดเราไปทานไปน่ะ มันจะอึดอัดนะคะ ถ้าพี่พาหิว พี่พาก็จะทานเป็นพวก อะโวคาโดหรือว่าเป็นมะม่วงอะไรทำนองนี้นะคะ ฝนตกนะคะ ทุกคนตกอย่างแรงเลยเห็นไหมคะ พี่พามองอะไรไม่เห็นเลย เพื่อนๆก็มองไม่เห็นใช่ไหมคะ งั้น นี่เป็น ร้านรับซักผ้านะคะ ร้านรับซักผ้าเดี๋ยว พี่พาจะเปิด ออกให้เพื่อนๆดู ลุงเอากุญแจออก บางทีพี่พามานั่งนี้นะคะ จะมีพวก homeless นะคะก็เข้ามาเคาะประตูขอตังค์ เขาไม่ขอเขาฉลาดนะคะ เดี๋ยวนี้ เขาจะไม่ขอเยอะนะคะ เขาจะขอแค่20-30 เพนอะไรอย่างเงี้ย ก็มีนะคะ บ้านเขาก็มีนะคะ ไม่ใช่ว่า จะมีแต่คนมั่งมีนะคะ คือส่วนมาก เขาจะนั่นแหละค่ะเขาจะติดกัญชาหรือว่าติดยาอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าติดเหล้าติดเบียร์อะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ค่อยจะมีตังค์มาซื้อนะคะ แต่ สามีพี่พาบอกว่าไม่ต้องให้ ไม่ต้องให้เขาพี่พามี ดูแลน้องคนหนึ่งพอลาไปพี่พาก็จะให้ยืม เมื่อวานก่อนนี้พี่พาก็ ไป แล้วเขาเอาตังค์มายื่นให้พี่พานะคะตังค์มายื่นให้ เวลาที่แกเอาตังค์พี่พาไปซื้อของซื้ออะไรนะคะ พี่พาไม่ต้องนั่นนะคะแกเอามาคืนนะคะ แล้วบางทีก็มาฝากไว้ให้ มาฝากไว้เก็บไว้ให้ฉันหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะ ลุงมาแล้วนะคะ เดินถือห่อมานั่นแหละค่ะ ห่อปลา fish and chips กับมันฝรั่งนะคะ นี่ nice นี่นะคะได้มาแล้วนะคะ fish and chips นะคะ เฟรนช์ฟรายนะคะ เป็นเฟรนช์ฟรายโอเคนะคะเพื่อนๆ ถึงเวลากลับบ้านแล้วค่ะ เห็นไหมคะร้าน นี่แหละค่ะสไตล์ของอังกฤษนะคะ คือนะบ้านช่องเขาก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ตอนแรกๆพี่พามาพี่พาก็ตื่นเต้นตื่นเต้นนะตอนนี้ก็ มันหายตื่นเต้นแล้วมันก็กลายเป็นความก็เลยเหมือนบ้านเรานั่นแหละค่ะ แต่พี่พาจะให้ดู church อยู่ตรงข้างหน้านิดหน่อยนึงนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ โอเคนะคะ เพื่อนๆค่ะมืดตื้อๆเลย เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเราค่อยคุยกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ